ครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TEE SEE Channel นะครับวิดีโอนี้ก็มีหลายคนที่สอบถามกันเข้ามาในส่วนของการกดยิงแล้วลากหน้าจอไม่ได้นะครับเลื่อนหน้าจอหรือเคอร์เซอร์เมาส์ไม่ได้นะครับก็เกมที่ผมจะมา test วิธีแก้ไขนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว freefire นะครับก็ในส่วนนี้นะครับปัญหามันน่าจะอยู่ที่ปุ่มยิงนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมไปลองดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะ save นะครับแล้วก็ไปที่เกมเข้าไปในส่วนของโหมดทั่วไปนะครับลองดูการต่อยก็เลื่อนได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมันจะเป็นยังไงนะครับในส่วนนี้ อันนี้คือในปุ่มธรรมดานะพอเรากดยิง มันก็จะมีค้างบ้างนะครับ เวลาที่เรากดยิงพอมันค้างเรามาดูตรงนี้นะครับ วิธีแก้ไขในส่วนนี้นะมันจะมีฟังก์ชันอยู่สามตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นซ่อนเคอร์เซอร์เมาส์นะครับก็ลากมาวางประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาที่เรากดยิงนะ มันจะเป็นเหมือนปุ่มลากนะครับเราก็วางไว้ประมาณนี้เวลาที่เรากดยิงตัวลากมันจะลากขึ้นไปข้างบนนะครับลากขึ้นไปหาตัวรูปเมาส์ตัวนี้นะครับเวลาที่เรากดยิงสำหรับตัวนี้นะเมื่อกี้มันก็มีล็อกบ้างเป็นบางครั้งนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบไม่ล็อกเลยนะครับหรือล็อกน้อยนะครับก็มาที่ตรงปุ่มดัดนิสัยนะครับตรงนี้สำหรับคนที่ใช้งานปกติอาจจะไม่ได้เข้ามาตั้งค่าในส่วนของปุ่มยิงสักเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะอยู่ที่ตำแหน่งแรกเสมอนะครับให้เราเลื่อนมาเป็นในส่วนของการตั้งค่าแบบเล่นเกม โมบา นะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็กดตกลงครับ กดตกลงเสร็จแล้วเราก็กดบันทึก เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ตัวเกมเหมือนเดิม ก็ลองเล่นดูครับ มันก็จะลากขึ้น เวลาที่เรากดยิงครั้งแรกนะมันก็จะลากขึ้นไปแบบนี้เราก็จะสายได้ เวลาที่เรายิงครั้งแรกนะครับ กดยิงครั้งแรกมันจะลากขึ้นไปข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะลากขึ้นไปข้างบนแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ส่ายหน้าจอได้ หรือเวลาที่เราซูมนะครับ กดยิงครั้งแรกมันจะลากขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็ส่ายหน้าจอประมาณนี้ครับ ก็น่าจะแก้ไขปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็หากมีข้อมูลตัวไหนหรือมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ